ก็สวัสดีนะครับพี่น้องคลิปนี้ก็จะมาให้ดู การจัดเตรียมของนะครับจัดเตรียมของที่จะ ทำงานพรุ่งนี้นะครับอันนี้เป็นห้องเย็นนะครับเป็นห้องเย็นเก็บของนะครับเก็บของอันนี้ที่เห็นอยู่นี่ก็คือหมูนะครับหมู หมูนะครับหมูก็จะมาทีละประมาณสามตันนะครับมาที่ประมาณสองตันกว่าสามตันผมก็จะจัดอยู่ตรงนี้แหละครับกล่องนึงก็หนักยี่สิบกิโลนะครับกล่องละยี่สิบกิโล ยกขึ้นสิบชั้นนะครับตั้งละห้าสิบนะครับ ตั้งละห้าสิบนะครับตั้งละห้าห้าห้าสิบนะครับอันนี้มีอยู่สองตั้งนะครับ ก็อยู่นี่ก็ร้อยกว่าครับเป็นร้อยกว่าก็ประมาณเกือบสามตันนะครับอยู่นี่นี่นะยกยกครับยกใช้แรงเรานี่นะครับยก ไม่ใช่ได้มาง่ายๆนะครับ กว่าจะได้ตังค์เขานี่โอ้สุดยอดเลยครับ ถ้าไม่ร่างกายไม่ดีจริงๆก็ลำบากเหมือนกันครับ อันนี้เป็นวัตถุดิบนะครับเป็นวัตถุดิบอันนี้คือไก่นะครับอันนี้เป็นไก่อันนี้ไก่ไก่ครับที่ที่ใช้ทำไส้กรอกนะครับ อันนี้เป็นห้องเก็บที่อุณหภูมิไม่ไม่ไม่เย็นมากนะครับอุณหภูมิไม่เย็นมากเพราะว่ารักษาสภาพ ไก่แล้วก็หมูที่มาก็จะเป็นน้ำแข็งมานะครับเราก็ให้มันแค่รักษาสภาพเวลาเราจะทำแต่ละทีก็ต้องเตรียมออกไปข้างนอกนะครับไปแกะลังแกะอะไรออกนะครับวางไว้เตรียมข้างนอกนะครับ อันนี้นะครับ เป็นงานของเรานะครับเป็นงานของผมที่จะต้องทำนะครับที่จะต้องทำ ก็ กว่าจะได้ตังค์เขาครับไม่ใช่เรื่องง่ายครับไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เวลาใช้ชีวิตอยู่ก็เหมือน เหมือนสบายจังเลยนะครับ <laughs> แต่ความจริงแล้วโอ้โหกว่าจะได้นะครับยกจนหลังขดหลังแข็งนะครับ ต้องอดทนจริงๆครับ อันนี้เป็นห้องเย็นธรรมดานะเป็นห้องเย็นธรรมดา เป็นห้องเย็นธรรมดานะครับ แต่ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นห้อง เก็บนะครับเป็นห้องเก็บนะครับเป็นห้องเก็บที่ทำเสร็จแล้วนะครับที่ทำเสร็จแล้ว ที่ทำเสร็จแล้วก็จะมาเก็บในห้องนี้ห้องนี้จะเป็นห้องแข็งนะครับอุณหภูมิก็จะอยู่ที่ติดลบประมาณสิบแปดองศาสิบเจ็ดองศาประมาณนี้นะครับประมาณนี้ครับ พาไปดูอุปกรณ์ที่เตรียมในวันนี้ครับเตรียมไว้วันนี้ที่เตรียม เตรียมทำพรุ่งนี้นะครับเตรียมทำพรุ่งนี้ ก่อนที่เตรียมทำพรุ่งนี้นะครับ นี่นะครับก็จะเป็น ก็จะเป็นไก่นะครับที่เตรียมออกมาแล้วก็หมูนะครับเป็นหมู หมูนะครับหมูก็ใส่ถุงมาอย่างดีนะครับใส่ถุงซีลปากซีลอะไรมาอย่างดีแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าต้องได้เริ่มงานต้องได้จัดเตรียมนะครับต้องได้จัดเตรียมต้องได้จัดนะครับ ต้องได้บดนะครับถ้าไม่ถ้ามันเป็นน้ำแข็งทำไม่ได้นะครับถ้าเป็นน้ำแข็งทำไม่ได้ต้องให้น้ำแข็งละลายนะครับ นะครับต้องต้องจัดเตรียมให้อย่างดีนะครับถ้าไม่งั้นทำงานไม่ได้เลยนะครับทำงานไม่ได้เลย แล้วก็ ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งที่เอามานะครับ ที่เอาออกมาก็คือส่วนนี้ เราต้องเอามาวางไว้อย่างนี้นะครับ เพื่อให้น้ำแข็งมันค่อยๆละลายไปนะครับ ไม่ใช่ละลายในทีเดียวนะครับ อากาศมันเย็นครับ อากาศมันเย็นต้องต้องจัดเตรียมตลอดครับ ต้องจัดของตลอด นะครับ ทำเสร็จไปแล้วก็จัดเตรียมไปนี่แหละครับ คืองานของผมจริงๆ ยกนะครับ ยกตลอดนะครับ ยกไม่ใช่เบาครับ ไม่ใช่เบา หลังหนึ่งก็ยี่สิบโล ไก่ในตะกร้าหนึ่งก็ยี่สิบโลนะครับ ยกยกนะครับ ต้องต้องเตรียมครับ ต้องเตรียมงานตลอด ทำมากี่ปีกี่ชาติก็ต้องยกอยู่อย่างนี้แหละครับ ต้องยก ยกขึ้นยกลง ยกขึ้นยกลง ยกเข้ายกออกอยู่อย่างนี้แหละครับ อ่าก็คือเราต้องดูแลเรื่องร่างกายเราให้ดีนะครับ เพราะว่า ถ้าร่างกายไม่ดีแล้วทำงานให้ไม่ไหวนะครับ ปวดหลังปวดเอวอะไรเป็นแบบนี้นะครับ ครับผมก็คลิปนี้ก็ให้ดูสั้นๆแค่นี้นะครับ เป็นการจัดเตรียมนะครับ เพราะวันนี้ไม่ใช่วัน ไม่ได้เดินทางนะครับ ไม่ได้ไปไหนมาไหนนะครับ เพราะว่าไม่ได้ไป เราต้องพักพักผ่อนนะครับ เตรียมงานเตรียมของเพื่อเอาแรงไว้ทำงานพรุ่งนี้นะครับผม คลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปหน้านะครับผมครับครับสวัสดีครับ